จานที่2ครับอันนี้เป็นพล่ากุ้งแดงนะครับ
พร่ากุ้งแดง
ก็อันนี้กุ้งแดงเนี่ยจะเห็นว่าทำไมถึงเรียกกุ้งแดงถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะเนื้อมันเป็นสีแดงอันนี้คือกุ้งดิบนะครับซึ่งอันนี้เป็นกุ้งแดงจากอาร์เจนตินานะครับมันก็จะแดงๆส้มๆนะฮะเสิร์ฟในลักษณะของเสิร์ฟดิบแล้วก็ตัวน้ำซอสเนี่ยเรียกว่าเป็นพล่าแต่เป็นพล่าโบราณนะครับแล้วก็เสิร์ฟมากับพวกเครื่องสมุนไพรต่างๆก่อนทานก็แนะนำให้คลุกเคล้าทุกอย่างเข้าด้วยกันเลย
คลุกครับอ่า
นะครับแล้วก็ลองทานได้เลยครับซึ่งแนะนำเป็นอย่างยิ่งว่าเมนูกุ้งแดงนี่แหละจะไปกับบัวพัวได้แบบที่สุดในโลกเลยนะฮะ
บัวพัวบัวนะฮะ
บัวพัวนะครับผม
อ่า
<laughs> เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ อืม
ตบด้วยข้างๆถูกต้อง
อืมขึ้นเรื่อยๆเลย เข้ากันอย่างกับกิ่งทองใบหยกนี่ อันนี้นะเปรี้ยวนำ ตบตามด้วยหวานเผ็ดขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะทีละรสทีละรส
อืม
เอ้าเติมอีกแล้ว
ไม่ให้พร่องนะคะ
เป็นไวน์ที่ไม่มีวันหมดนะฮะ
เติมเก่ง
รักษาวัฒนธรรมไทยกินกับข้าวหอมมะลิแท้100%นะครับ
นี่
นี่ อือหือดีมาก
ปีกไก่หน้าโรงเรียนนะครับสมัยผมเรียนนะเนาะแล้วก็เราก็จะได้ผ่านหน้าโรงเรียนบ่อยๆมันต้องมีสักร้านหนึ่งอะที่มันจะต้องขายแบบไก่ทอด
ใช
หน้าโรงเรียนจ่นผ่านยุคสมัยมาตอนเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีไก่ทอดแบบปกติละตอนนี้เป็นปีกไก่นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยยัดไส้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ที่ผมเอาไปผัดกับแม็กกี้
อ่
ว้าย
ส่วนตัวเนี่ยชอบแม็กกี้เป็นพิเศษนะครับในการผัดข้าวเนี่ยเราจะชอบใส่แม็กกี้ในการผัดด้วยนะครับก็จะถูกยัดเข้าไปด้านในนะครับไอความสนุกของมันก็คือไอตัวข้าวเหนียวที่มันล้นออกมาเราจะเห็นว่ามันป๊อปเป็นสีขาวๆออกมานะครับซึ่งตรงนั้นก็จะให้
า
texture ความกรอบเอาจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็มาจิ้มน้ำจุ่ม <laughs> อะไรแบบนี้ แล้วก็ลองกัดดูครับข้อระวังก็คือข้างในมันยังร้อนอยู่
อ่า
นะครับแต่ว่าควรจะกินตอนมันอุ่นๆเพราะว่าข้าวเหนียวเขาจะยังกระจายตัวดีอยู่นะครับ ปีกไก่หน้าโรงเรียนครับผม
ขอดูไส้หน่อย
อืมมีข้าวเหนียวด้วย อือหือ ทำได้ไงอ่ะ